สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเศร้านะคะของชาวราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ยังไงก็ตามแต่นะคลิปนี้เหมาะสำหรับชาวราศีพฤษภที่มีปัญหารักสามเศร้าเท่านั้นนะคะ ชาวราศีพฤษภท่านไหนที่เราไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ หรือบางทีเราแค่หวาดระแวงแฟนเราเฉยๆไม่ต้องดูนะคะ ต้องแบบว่า เจอสถานการณ์สามเศร้าที่มันจริงจังแล้วนะคะ ทีนี้ชาวราศีพฤษภนะคะ รายละเอียดว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงกดดูที่ใต้คลิปนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่ ชาวราศีพฤษภระหว่างคุณกับแฟนคุณในตอนนี้นะคะ สถานการณ์รักสามเศร้าเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วก็ยังรอดูท่าทีซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ความรักความรู้สึกดีๆระหว่างคุณกับแฟนคุณยังมีอยู่แน่นอนนะ ไม่มีใครอยากจะเลิกค่ะ ยังอยากที่จะพูดคุย อยากที่จะปรับความเข้าใจ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ไปต่อ แต่ว่ามันก็มีอารมณ์แบบสองจิตสองใจนะคะ คือบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าทางคุณก็รู้ว่าแฟนคุณเขาก็ลังเลแฟนคุณเขาก็ไม่ตัดสินใจสักทีนะคะ จะเลือกเราจะเลือกมือที่3จะเลือกใครก็ไม่ได้มีท่าทีอะไรที่ชัดเจนนะคะ เราเองเราอาจจะใช้ความพยายามหลายอย่างละนะ พยายามผลักดัน พยายามจะพูดคุย พยายามที่จะให้เขาตัดสินใจให้เขาเลือก แต่เขาก็ยังดูเฉยๆ ถามว่าตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันไม่ได้ตึงเครียดมาก มันเหมือนกับว่าเรารู้ว่า เราก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละมีความพยายามที่จะ มั่นอกมั่นใจ พยายามที่จะดึงเอาความเชื่อมั่นว่าเรายังรักเขา เขายังรักเรานะคะ มันมีความผูกพัน มีความเป็นครอบครัวยังรักกันอยู่ ก็พยายามแบบว่ายื้อเต็มที่ พยายามอยู่ตรงนี้ เขาก็ไม่ได้อยากจะเลิกกับเรานะคะ ต้องพูดอย่างนั้นเลย มาดูไพ่ในฝั่งชาวราศีพฤษภค่ะ ตัวคุณเองแน่นอนนะคะ แม้จะไม่มั่นใจว่าเขาจะเลือกเราไหม เขายังรักเราอยู่หรือเปล่า แต่ในความรู้สึกของเราคุณรู้ว่าคุณยังรักเขานะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะเดินออกจากตรงนี้ มันมีหวั่นไหวบ้างแหละ <laughs> คือบางทีมันก็เป็นวันที่แบบว่าบางวันเราก็เข้มแข็ง เราก็รู้สึกว่า ฉันอาจจะถ้าสมมติว่าเขาไม่รักฉัน เขาไม่เลือกฉัน ฉันก็อาจจะไปก็ได้ แต่ว่าวันที่อ่อนแอมันจะมีมากกว่า เรารู้สึกว่าเรากลัวว่าถ้าสมมติว่าเราเดินออกจากตรงนี้ อนาคตจะเป็นยังไงล่ะ ประมาณนี้นะคะ มันเป็นไปได้ว่า เรายังต้องการอยู่ตรงนี้ แล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ คือคนที่ดูแลเราได้ เขาอาจจะดูแลเรามาโดยตลอด และเรารู้สึก เราคุ้นเราชินที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตเรา มีอะไรปรึกษาหารือเรารู้สึกว่าเป็น <laughs> ล่มโพล่มไทรนะคะ มันมีนะ คือมันเป็นความรู้สึกที่บางทีมันก็อาจจะเป็นจิตใต้สำนึกของเราหรือลึกๆเรารู้แหละว่าเรายังต้องพึ่งพิงเขาหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าบางท่านก็เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องเศรษฐกิจ บางท่านก็พึ่งพิงในส่วนของความรู้สึก เพราะว่าเรายังรู้สึกเหมือนกับว่าเรายังไม่เข้มแข็งมากพอที่จะอยู่โดยไม่มีเขา มันเป็นลักษณะนั้น แต่เราก็พร้อมที่จะรอนะ พร้อมที่จะรอแบบว่าคุณหันมาเมื่อไหร่คุณก็เจอฉันอยู่ตรงนี้แหละ ฉันยังไม่ไปไหนหรอกนะคะ แต่จิตใจก็วุ่นวายพอสมควร มาดูในส่วนแฟนคุณซิ แฟนของคุณนะคะ แม่หมอมองว่าเขาเองเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง และเขารู้ว่าเขาจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็อยากให้ทุกอย่างเคลียร์ อยากให้ทุกอย่างมันชัดเจน อยากที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ แต่ว่าบางทีเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ คนคนนี้คิดช้าตัดสินใจช้า นะคะ ขอดูหน่อยว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรา เขาก็ยังไม่ไปไหนจากคุณนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแต่ความสุขในความรู้สึกของเขาที่เขาคบกับคุณมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่า เขาต้องอดทน มันไม่ได้มีแต่ความสุขอะค่ะ พอจะนึกออกไหม คือบางทีเราคบกับเขาเราก็คิดว่าทุกอย่างมันโอเค มันสมบูรณ์แบบเราดูแลเขาดีจะตายเราทำทุกอย่างที่ดีแล้ว แต่ในความรู้สึกของเขามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น เขารู้สึกว่าเขาต้องอดทน หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะเขาคิดว่าเขายังไม่ได้คิดว่าเขาจะไปไหนนะ อาจจะเป็นเพราะเขาคิดว่าเขาต้องดูแลเรา เราต้องพึ่งพิงเขา เขาก็ต้องดูแลเราให้ดีที่สุด ยังไม่ได้คิดจะไปไหน แต่ว่ามันไม่ได้มีแต่ความสุขอะค่ะ พอเวลาเขานึกถึงเราอะมันไม่ได้มีแต่ความสุข บางทีมันก็เจ็บเนาะ <laughs> รู้อย่างนี้ก็เจ็บเหมือนกัน รู้ว่าบางทีเขาต้องอดทนอยู่กับเราด้วย ในบางอารมณ์ ในบางความรู้สึกเขา แล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อมือที่สามล่ะ กับมือที่สามเองนะคะ แม่หมอมองว่ามันก็ดูเป็นภาระเหมือนกันนะ จริงๆแฟนคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลทั้งคุณ ดูแลทั้งมือที่สามด้วย เป็นคนที่อาจจะด้วยหน้าที่การงานเขาดีโอเค อาชีพมั่นคง การเงินมากคนมั่นคง แล้วก็ดูแลทุกคนดูแลทุกฝ่าย แต่ต้องบอกว่าเขาก็เหนื่อยนะ กับมือที่สามเองมันไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเค เขาก็ยังมีเรื่องที่จะต้องจัดการ ไพ่ที่บ่งบอกว่าถึงความรักถึงความรู้สึกหวานชื่นอะไรพวกนี้ไม่มีทั้งกับเราไม่มีทั้งกับมือที่สามนะคะ แม่หมอมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนคุณตอนเนี้ยเขาโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่า เขาอาจจะรู้สถานการณ์ว่า ไม่รู้จะทำยังไง ทิ้งเราก็ทิ้งไม่ได้ กับมือที่สามก็ทิ้งไม่ได้เช่นเดียวกัน มาดูว่ามีนาคมจะเป็นอย่างไร มีนาคมนะคะ มีโอกาสเหมือนกันนะคะที่คุณสองคนนะคะจะได้ใช้เวลาร่วมกันจะได้พูดได้คุยกันนะคะอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนก็ได้นะคะกลางเดือนมีนาคมอาจจะได้กลับมาพูดคุยมากลับมาปรับความเข้าใจกลับมาได้มีการใช้เวลาร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นเดือนอาจจะเป็นต้นเดือนกับกลางเดือนนะคะแต่พอเลยกลางเดือนไปแล้วก็จะเอื่อยๆเหมือนกับว่าก็ห่างๆกันไปเหมือนเดิม มันจะเป็นในลักษณะนี้นะดังนั้นแม่หมออยากจะบอกว่าช่วงกลางเดือนมีนาคมถ้าคุณได้ใช้เวลาร่วมกันกับแฟนนะคะอาจจะแบบว่า ได้เจอกันนะคะได้นัดกันกินข้าวนะดูแลเอาใจใส่กันเนี่ยขอให้ทำให้ดีที่สุดนะคะมันมีโอกาสที่คุณจะได้รับรู้ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนเราได้ดูแลเขาเราได้รู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะมันเป็นอะไรที่ดีมากแต่เพียงแต่ว่าด้วยแม่หมอมองว่าปัญหาระหว่างเขากับมือที่3มันก็ยังอยู่มือที่3ยังไม่ได้ไปไหนนะมันก็เลยอาจจะทำให้ระหว่างเรากับเขาก็ยังต้องมีระยะห่าง บางทีเมื่อคุณพูดคุยกันคุณอาจจะเห็นหนทางที่จะไปต่อก็ได้นะคะอันนี้ไม่มีใครรู้เอาเป็นว่า ปัญหาไม่ได้จบไปไหนนะอาจจะช่วงครึ่งเดือนหลังมีนาคมก็อาจจะต้องปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติอะค่ะ ถามว่าเครียดไหมกดดันไหมก็มีไม่สบายใจนะไม่เชิงเครียดแต่รู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยมีความสุขรู้สึกคิดถึงรู้สึกเหงารู้สึกว่าอยากจะออกจากตรงนี้ คุณหรือเขาอาจจะที่คิดถึงการเลิกราในช่วงครึ่งเดือนหลัง เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของเรากับเขานะคะจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่คิดถึงการเลิกราแต่ว่าที่แน่นอนนะคะคืออาจจะไม่ได้เจอกันหรือไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันไม่ได้คุยกันเยอะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ คุณอาจจะยังอยู่ตรงนี้แต่รู้สึกว่าคุณจะใช้เหตุใช้ผลมากขึ้นละนะคะคุณยังไม่ได้ไปไหนนะคุณยังไม่ได้ไปไหนคุณก็ไม่มั่นใจแหละคุณก็รอเขาแหละแต่ว่าคุณเริ่มพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลเริ่มไม่กลัวละ เริ่มคิดว่าบางทีเราอาจจะต้องมีการปรับตัวคุณอาจจะเริ่มปรับเริ่มแบบว่าพยายามที่จะเข้มแข็งพยายามจะอยู่ให้ได้นะคะเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าเขาจะเลือกเราก็เลือกเขาไม่เลือกก็ไม่เป็นไรนะคะคุณก็จะยอมปล่อยให้เขาเดินจากไปโดยที่คุณเองอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด อยากจะใช้คำว่าไม่ได้พยายามจะยื้อพยายามจะยอมรับสภาวะความเป็นจริงนะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าเขาจะไปคุณก็จะปล่อยให้เขาไปหรือบางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองที่คิดว่า ถ้าเธอเลือกคนคนนั้นฉันจะเป็นฝ่ายไปเองไปทั้งที่แบบว่า ก็ยังไม่ได้เข้มแข็งมากนี่แหละแต่คุณจะใช้เหตุผลนำความรู้สึกละ คุณยังรักเขาแน่นอนแต่คุณจะเริ่มใช้แบบว่า มองด้วยสถานการณ์ความเป็นจริงจริงๆเราอาจจะมีอนาคตรอเราอยู่นะเริ่มไม่กลัวละอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะ เอาละ คือจะเป็นคนที่ตัดสินใจคือถ้าคุณจะ อาจจะเป็นตัวคุณที่คิดถึงการที่จะไปก็ได้ แต่อาจจะไม่ได้เดินออกไปจริงๆนะแต่ว่าเราอาจจะเตรียมการไว้ในใจก็ได้ มาดูว่าแฟนคุณอะ เป็นอย่างไร แฟนคุณแม่หมอมองว่าเขาก็คงยังลังเลใจอยู่นะคะ จุดสำคัญนะคะคือช่วงกลางเดือนมีนาคมมีโอกาสที่คุณสองคนจะได้พูดคุยได้ปรึกษาหารือกันสูงมากนะคะว่าจะเอาอย่างไรใครจะไปใครจะอยู่ส่วนแฟนคุณแม่หมอมองว่าถ้าสมมติว่าคุณจะไปเขาก็คงจะไม่รั้งนะคะเขาก็จะเคารพในการตัดสินใจของคุณเขาก็จะก้าวต่อไปของเขาเช่นเดียวกันนะคะถ้าคุณไปเขาก็แล้วแต่นะเขาก็จะใช้ชีวิตของเขาต่อไปนะคะแต่ถ้าจะให้เขาเป็นคนเลือกเป็นคนตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรเขาไม่ทำแม่หมอมองว่าเขาลังเลใจ นะจริงๆแล้วอาจจะมีการแบบพยายามหลบเลี่ยงการตัดสินใจด้วยซ้ำอาจจะผลักให้คุณเป็นฝ่ายที่จะแบบว่าตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะ มาดูว่าเขายังรักเราอยู่หรือเปล่า เขารู้สึกยังไงช่วงมีนาคมนะคะ อุ้ยแต่เขายังรักคุณอยู่นะแต่เขาก็เคารพการตัดสินใจอย่างที่แม่หมอบอกนะคะถ้าถามว่าในใจลึกๆเขาอ่ะเขาอยากให้คุณไปหรือเปล่าเขาไม่ได้อยากให้คุณไปเขาก็อยากให้คุณอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าตัวคุณเองคุณจะไม่อาจจะไม่สนใจแบบว่าไม่สนหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนละถ้าเธอไม่เลือกฉันฉันก็ไม่อยู่ละฉันจะไปประมาณนี้ แล้วตัวเขานะคะกับมือที่สาม ไม่ชอบเลยกับมือที่สามเขาก็เลิกไม่ได้นะคะ เขาก็ยังต้องหาเวลาที่จะไปพูดไปคุยไปใช้เวลากับมือที่สามเหมือนกันนะคะกับเราเองบางทีคุยแล้วเขาก็ดูท่าทีเราบางทีเขาอาจจะไม่กล้าแสดงออกอะไรมากเท่าไหร่แต่กับมือที่สามนี่แสดงออกเต็มที่ความรักความหลงไหลก็ยังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่เลือกเขาไม่ตัดสินใจจะเป็นตัวคุณมากกว่าที่จะเลือกที่จะตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรในช่วงเดือนมีนาคมนะคะดังนั้นให้กำลังใจชาวราศีพฤษภใช้เหตุใช้ผลแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะคะรอเวลาที่คุณจะเข้มแข็งพอที่จะเดินออกจากตรงนี้ เพราะว่ามีนาคมแฟนคุณไม่เลือกใครนะคะแล้วก็ไม่เลิกกับมือที่3ด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะไม่เป็นฝ่ายบอกเลิกเราด้วย <laughs> อยู่ที่ตัวเราแหละนะจะเอายังไงเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ถ้าสมมติเรื่องราวมันยังไม่จบ มีนาคมเมษายนนะคะกลับมาเจอมาอัปเดตกันใหม่นะคะให้กำลังใจทุกท่านวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ